สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนันนำเสนอเล็บคุดนะคะ พันด่างค่ะ ของบ้านน้องนันนะคะ นำเสนอค่ะ เป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งที่นันคิดว่าใบสวยค่ะ นันชอบค่ะ เป็นใบเล็กๆ กลีบสีขาวอยู่ด้านนอก สีน้ำเงินสีเขียวอยู่ด้านในค่ะ เล็บคุดนี้เป็นไม้มงคลนะคะ นันใช้วิธีการตัดกิ่งมาชำค่ะ ชำปลูกในดินค่ะ ดินที่ร่วนค่ะ ดินธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยมะพร้าว แล้วก็ใส่มูลสัตว์ลงไปหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากัน แล้วก็ปักชำค่ะ เพียงแค่อาทิตย์กว่าๆเขาก็จะแตกรากแล้วก็เป็น ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปตอนกิ่งหรือทำอะไรเลย แค่ปักชำอย่างเดียวก็สวยแล้วค่ะ เราก็จะได้ไม้ประดับอีกหนึ่งต้นของบ้านนะคะ นั้นใช้วิธีนี้ค่ะ ดูทรงใบสิสวยไหม สวยไหม เดี๋ยวนันจะเสนอเล็บคุดที่ใบเขียวทั้งใบ ทั้งต้นให้ดูด้วยนะคะ อันนี้พันด่างค่ะ คิดถึงกันไหม ได้ยินเสียงแล้วคิดถึงไหมคะ นันคิดถึง FC ทุกคนเลย เห็นใบไหมคะ ลักษณะกลีบใบ เพื่อนบางบ้านอาจจะมีบ้างแล้วก็ได้นะคะ ด้านหลังเป็นกอไม้เลี้ยงนะคะ นั่นมาชำใส่กระถางเล็กๆเอาไว้ตั้งโชว์ มีความสุขนะคะ ถ้าชอบต้นไม้ สวยไหมคะ เล็บครุฑด่างค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมที่อยู่เป็นเพื่อนกัน คิดถึงทุกคน รักนะ บ๊ายบาย